กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเปิดตัวศูนย์ไทยเทรด ดอท คอม Center จังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกับจังหวัดสมุทรสงคราม ยกขบวนสินค้ามาให้คนกรุงได้เลือกซื้อ กรมการขนส่งทางบกเผย ห้า เดือน ประชาชนร้องเรียนแท็กซี่ไม่รับผู้โดยสารมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไปนี้พบกับวิจิตราจันเข็มและทีมข่าว hittv
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันจากทางทีมข่าว hittv ค่ะ กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเปิดตัวศูนย์ไทยเทรด ดอท คอม Center สนับสนุนผู้ประกอบการไทยทำธุรกิจต่างประเทศแบบครบวงจรค่ะ นางนันทวรรณ สกุลตนาถอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ เปิดเผยภายหลังเป็นประธานเปิดศูนย์ไทยเทรด ดอท คอม Center ณ อาคารริมน้ำชั้น ห้า กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ จังหวัดนนทบุรีเพื่อเป็นศูนย์ให้บริการอย่างเป็นทางการสำหรับผู้ประกอบการทั้งผู้ซื้อและผู้ขายในประเทศและต่างประเทศ รวมทั้งประชาชนที่มีความสนใจ พร้อมให้คำปรึกษาให้ความรู้และความเข้าใจด้านการค้าออนไลน์ เสริมสร้างศักยภาพการทำการค้าออนไลน์บนเว็บไซต์ ไทยเทรด ดอท คอม และเพื่อส่งเสริมให้เกิดกิจกรรมการจับคู่เจรจาธุรกิจทั้งออนไลน์และออฟไลน์ จากความสำเร็จของการดำเนินงานของเว็บไซต์ ไทยเทรด ดอท คอม e-marketplace อันดับหนึ่งของประเทศไทย ทำให้มีผู้ประกอบการมากกว่า หกหมื่น ราย ไว้วางใจนำสินค้ามาขายนะคะจำนวนกว่า สองแสน รายการ และมีผู้ซื้อจากต่างประเทศเข้าชมสินค้ามากกว่า สองล้านหนึ่งแสนเจ็ดพันหกร้อยสิบเก้า ราย จากกว่า สองร้อย ประเทศทั่วโลกค่ะ ซึ่งประเทศที่เข้าชมมากที่สุดนะคะ นอกจากคนไทยแล้ว ประเทศจีน อินเดีย สหรัฐอเมริกา ปากีสถาน และอินโดนีเซียก็ได้รับความนิยมเช่นกันค่ะ
ก็วันนี้กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเนี่ยเปิดศูนย์ ไทยเทรด ดอท คอม นะคะ ไทยเทรด ดอท คอม เนี่ยเป็น บี ทู บี e-marketplace ที่เราเปิดให้บริการมา สอง ปีกว่าแล้ว คือเราอยากจะส่งเสริมให้ผู้ประกอบการไทยเนี่ยสามารถที่จะทำการค้าส่งออกออนไลน์ได้นะคะ ขณะนี้เนี่ย บน เว็บ ไทยเทรด ดอท คอม ของเราเนี่ยถึง หกหมื่น กว่าราย เป็นผู้ขายประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ราย ที่เหลือเนี่ยเป็นผู้มาลงทะเบียนเป็นสมาชิกไว้นะคะ มูลค่าการซื้อขายเนี่ยก็เพิ่มขึ้นตลอดเวลา ด้วยสมาชิกจำนวนมากเนี่ย เราพบว่าทางผู้ประกอบการรายเล็ก การอบรมสอนวิธีการทำออนไลน์ มีการ online tutorial อยู่แล้วในระบบ แต่ว่า เอส เอ็ม อี หลายท่านเนี่ยอยากจะให้มีศูนย์ที่สามารถจะเข้ามานั่งนั่งคุยขอคำปรึกษาได้ ก็เลยมีการเปิดศูนย์
ศูนย์ให้บริการไทยเทรดเซ็นเตอร์เป็นศูนย์ความรู้การทำการค้าออนไลน์ผ่าน ไทยเทรด ดอท คอม โดยการรวบรวมข้อมูล ทรัพยากรความรู้ และสื่อความรู้ต่างๆของ ไทยเทรด ดอท คอม เป็นข้อมูลการเรียนรู้เพื่อกระตุ้นสมาชิก และผู้ประกอบการทั่วไปให้เกิดความรู้ความเข้าใจการค้าออนไลน์ นอกจากนี้ยังมีการให้บริการคำปรึกษาแนะแนววิธีการใช้งาน ไทยเทรด ดอท คอม เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการใช้งานและเป็นจุดบริการถ่ายภาพสินค้า การให้บริการแนะนำวิธีการถ่ายภาพสินค้า และการตกแต่งภาพสินค้าให้น่าสนใจ โดยมีผู้เชี่ยวชาญสัปดาห์ละหนึ่งวันค่ะ นอกจากนี้ผู้ที่มีความสนใจจะเข้าร่วมขายสินค้าที่ ไทยเทรด ดอท คอม นะคะ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเทรด ดอท คอม ค่ะ นอกจากนี้กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศก็ยังได้มีการเปิดเผยนะคะว่าได้มีการสั่งทูตพาณิชย์แจ้งความคืบหน้าแก้ปัญหาแรงงานไทยให้ผู้นำทั้งในสหรัฐอเมริกาและยุโรปเข้าใจและยืนยันนะคะว่ายุโรปยังไม่แบนสินค้าประมงไทยเพียงแค่ชะลอการซื้อจากผู้ส่งออกบางรายเท่านั้นค่ะ นางนันทวรรณ ศกุนตนาถอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเปิดเผยว่าผลกระทบจากการที่สหรัฐอเมริกาได้จัดให้ไทยอยู่ในอันดับสามในรายงานสถานการณ์การค้ามนุษย์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และสื่อของสหภาพยุโรปหรือ อี ยู ได้กล่าวหาไทยเรื่องแรงงาน ทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศได้สั่งการให้ทูตพาณิชย์ที่ประจำอยู่ทั้งในสหรัฐอเมริกาและยุโรปชี้แจงลูกค้าและผู้นำเข้ารายสำคัญถึงแนวทางการทำงานและแก้ไขปัญหาของไทยในเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องเพื่อให้ลูกค้าเข้าใจว่าหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องรวมทั้งภาคเอกชนมีความจริงใจในการแก้ไขปัญหาแรงงานพร้อมกับได้ส่งข้อมูลความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาเรื่องแรงงานไปให้ทูตพาณิชย์เป็นระยะระยะแล้ว จากนั้นก็ให้ทูตพาณิชย์ไปชี้แจงทำความเข้าใจผู้นำเข้าเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องและยังคงทำการค้ากับไทยต่อไปค่ะ ส่วนในระยะยาวนะคะกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศได้หารือร่วมกับภาคเอกชนอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานมากทั้งประมงสิ่งทอน้ำตาลซึ่งจะต้องมีการปรับกระบวนการผลิตการจัดหาวัตถุดิบที่จะต้องสามารถชี้แจงได้ โดยต้องมีระบบตรวจสอบย้อนกลับที่ชัดเจนเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า ส่วนกรณีที่มีบางประเทศในยุโรปและสหรัฐอเมริกาออกข่าวว่าจะไม่นำเข้าสินค้าประมงจากไทยนั้น เป็นเพียงแค่บางบริษัทไม่ใช่ทุกบริษัทค่ะ และไม่ได้ยกเลิกนำเข้าทันที ผู้นำเข้าบางรายขอชะลอการนำเข้าในช่วงนี้ จนกว่าผู้ส่งออกไทยจะชี้แจง และยืนยันให้ลูกค้าเข้าใจได้ว่า ในห่วงโซ่การผลิตไม่มีการใช้แรงงานบังคับ แรงงานผิดกฎหมาย หรือเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ ซึ่งเท่าที่ทราบบริษัท ซี พี เอฟ ก็ได้มีการชี้แจง และทำความเข้าใจกับผู้ซื้อในยุโรปแล้ว ขณะเดียวกันยังมีอีกหลายบริษัทที่ยังคงยืนยันทำการค้ากับไทย เช่นสมาคมผู้นำเข้าอาหารทะเลรายใหญ่ของสหรัฐ หรือ เอ็น เอฟ ไอ เป็นต้นค่ะ
ในส่วนของปัญหาแรงงาน แรงงานบังคับแรงงานทาสที่มีปัญหาอยู่ทั้งที่สหรัฐแล้วก็ที่ยุโรปเนี่ยนะคะ หน่วยงานต่างๆเนี่ยก็มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาบูรณาการการแก้แก้ปัญหาร่วมกันเนี่ยในส่วนของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์เองเนี่ย เรามีสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศหรือว่าทูตพาณิชย์เนี่ยอยู่หกสิบเอ็ดแห่งนะคะฉะนั้นโดยเฉพาะในสหรัฐและยุโรปเนี่ยเราจะมีการส่งข้อมูลข่าวสารความคืบหน้าในการดำเนินการต่างๆในเชิงเช่นข้อมูลว่า มีการดำเนินคดีกับผู้ประกอบการมากน้อยแค่ไหนนะคะมีการลงโทษตัดสินลงโทษมากน้อยแค่ไหนเนี่ยซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเป็นประเด็นหลักที่สหรัฐ อาจจะดาวเกรดเราลงมาที่ tier สามเนี่ยเพราะว่า ข้อมูลต่างๆที่เราเคยส่งไปเนี่ยเขาบอก มันขาดในแง่ของ ความจริงใจที่จะดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดฉะนั้นในปีที่ผ่านมาหรือใน ใน เอาเป็นว่าในหกเดือนที่ผ่านมามีการดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจังแล้วก็ตัวเลขต่างๆเนี่ยก็ส่งไปที่รัฐบาลสหรัฐทีนี้ไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยบางทีในส่วนของผู้นำเข้าเองเนี่ยอาจจะไม่ทราบเราก็ส่งข้อมูลต่างๆให้ทางทูตพาณิชย์ด้วยเพื่อที่จะออกไปพูดคุยทำความเข้าใจกับผู้นำเข้านะคะจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาอาจจะมีอยู่บ้างแต่ว่าเป็นจำนวนน้อยมากนะคะผู้ประกอบการที่เป็นผู้ส่งออกส่วนใหญ่เนี่ย ไม่ต้องส่วนใหญ่ผู้ประกอบการที่เป็นผู้ส่งออก ของไทยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมี มาตรฐานการ เขาเรียกว่า Code of Conduct เนี่ยมาตรฐานการปฏิบัติตนที่ดีนะคะ ไม่เรื่องการใช้แรงงานทาสแรงงานเด็กเนี่ยไม่มีแน่นอนค่ะ
ค่ะนิดนึงค่ะเอ่อส่ง
จังหวัดกาฬสินธุ์และจังหวัดสมุทรสงครามจัดงานมหกรรมผ้าไหมแพรวาและสินค้าดีกาฬสินธุ์และงานสินค้าอินทรีย์ไทยก้าวไกลสู่ เอ อี ซี ค่ะ นางสาวอุรวีเงารุ่งเรืองรองปลัดกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมผ้าไหมแพรวาและสินค้าดีกาฬสินธุ์และงานสินค้าอินทรีย์ไทยก้าวไกลสู่ เอ อี ซี สองพันสิบสี่ ซึ่งจัดขึ้นโดยจังหวัดกาฬสินธุ์และจังหวัดสมุทรสงครามภายใต้โครงการส่งเสริมตลาดสินค้าอินทรีย์ นำเกษตรกรผู้ประกอบการสินค้าอินทรีย์และเกษตรปลอดภัยใน สิบสาม จังหวัดภาคกลางได้แก่สมุทรสงคราม นนทบุรี เพชรบุรี สระบุรี นครนายก สิงห์บุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี สมุทรสาคร อยุธยา ปทุมธานี สระแก้ว ราชบุรี มาจัดแสดงและจำหน่ายระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้า เจ เจ มอลล์ เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร เพื่อประชาสัมพันธ์สินค้าบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทย สินค้าอินทรีย์ และผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดกาฬสินธุ์และจังหวัดในภาคกลาง ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย เพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าและสร้างโอกาสทางการตลาด เพื่อให้เกษตรกรและผู้ประกอบการได้พบกับกลุ่มผู้บริโภคโดยตรง รวมทั้งเพื่อพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับผู้ผลิตและผู้ประกอบการค่ะ ปิดฉากแล้วนะคะสำหรับ Commart Next Gen สองพันสิบสี่ ซึ่งพบว่ายอดขายรวมในงานค่ะมีจำนวน สองพัน ล้านบาท ตลาดไอทีเริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้ง ส่วนสินค้าโน้ตบุ๊กเป็นสินค้าที่ขายดีที่สุดค่ะ นายพรชัยจันทรสุขแสงผู้อำนวยการธุรกิจสื่อไอทีบริษัท เอ อาร์ ไอ พี จำกัดมหาชน ผู้จัดงานแสดงและจำหน่ายสินค้าไอทีกล่าวว่าการจัดงาน Commart Next Gen สองพันสิบสี่ ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา เอ อาร์ ไอ พี ในฐานะผู้จัดงานมีความพึงพอใจมากกับภาพรวมการจัดงาน Commart Next Gen สองพันสิบสี่ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขของผู้เข้าชมงาน ยอดขายของแต่ละบูธเป็นที่น่าพอใจค่ะ ด้วยอาจจะเป็นสภาพบ้านเมืองในตอนนี้เริ่มผ่อนคลายทำให้ประชาชนกล้าที่จะจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นและสินค้าใหม่ที่อยู่ในเทรนด์นะคะ ทั้งโน้ตบุ๊ก สมาร์ทโฟน พันธมิตรผู้ค้าไอทีต่างก็มีการจัดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมแบบพิเศษ โดยสินค้าขายดีได้แก่โน้ตบุ๊ก มียอดขายกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แท็บเล็ตและสมาร์ทโฟนตามมาเป็นอันดับสอง อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนทีวีดิจิตอลมาแรงกับฤดูกาลของบอลโลกค่ะ ยอดรวมอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และสินค้าอื่นๆคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายรวมในงานกว่า สองพัน ล้านบาท เป็นไปตามที่คาดการไว้ค่ะ สำหรับทิศทางการจัดงาน Commart Thailand สองพันสิบสี่ ในช่วงปลายปี เอ อาร์ ไอ พี ยังติดตามกระแส ไอ ที อย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อหาสินค้าที่ทันสมัยมาให้ประชาชนได้จับจองเป็นเจ้าของก่อนใคร โดยจะมีการจัดงานขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายน สอง พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
ในแต่ละวันคุณดูแลตัวเองดีแค่ไหน ด้วยสองส่วนผสมที่ผสานเพื่อเพิ่มอาหารผิว ทั้งสารสกัดจากโสมและวิตามินอี รวมถึงคุณค่าของซาโปนินและน้ำผึ้งที่จะทำให้ผิวของคุณแลดูกระจ่างใส เรียบเนียน ดูมีออร่าแบบสาวเกาหลี สวยแบบลี่เล้งสวยแบบยูวา
พบกับรายการ Leader Talk รายการที่จะนำบุคคลที่น่าสนใจมาพูดคุยในประเด็นที่น่าติดตาม ด้วยเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต ดำเนินรายการโดยบรรณกรบุตรสิงห์ พบกันหลังข่าวท้องถิ่นประจำวันในวันจันทร์และวันอังคาร อย่าลืมติดตามชมนะครับ
Leader Talk.
เบื่อไหมกับปัญหา
เที่ยงแล้วกินไรดี
วันนี้จะไปไหนอ่ะ
ร้านไหนอร่อย
ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปถ้าคุณชมรายการฮิตพากิน รายการที่จะพาคุณไปตะลอนทัวร์ชิมกินอาหารอร่อย กับพิธีกรอารมณ์ดี ร้านไหนดีร้านไหนเด็ด ไม่ว่าจะอยู่ในซอกซอยไหน เราจะสรรหามาเสิร์ฟถึงบ้านท่าน ทุกวันเสาร์อาทิตย์ทางช่อง แปด Hit Channel hittv โลกทั้งใบอยู่ในสายตาคุณ
กลับเข้าสู่การรายงานข่าวในช่วงที่สองค่ะ ช่วงนี้นะคะติดตามกันที่กรมการขนส่งทางบกได้เปิดเผยนะคะว่า ห้า เดือนปีนี้พบประชาชนร้องเรียนแท็กซี่ปฏิเสธไม่รับผู้โดยสาร เก้าสิบหกจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ นายอัศไทยรัตนดิลก ณ ภูเก็ต อธิบดีกรมการขนส่งทางบกเปิดเผยว่า ห้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับการร้องเรียนจากประชาชนที่ใช้บริการรถแท็กซี่ผ่านศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารรถสาธารณะสายด่วน หนึ่งห้าแปดสี่ จำนวน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราย นายอัศไทยกล่าวต่อนะคะว่าโดยกรณีที่ถูกร้องเรียนมากที่สุดคือปฏิเสธไม่รับผู้โดยสารมีจำนวนมากถึง สี่พันสามร้อยสามสิบเจ็ด รายโดยกรมการขนส่งทางบกได้เรียกตัวผู้กระทำผิดมาสอบสวนข้อเท็จจริงและเปรียบเทียบปรับแล้ว หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม รายคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดแปดศูนย์ ส่วนที่เหลืออยู่ระหว่างเรียกตัวมาสอบสวนข้อเท็จจริงเพื่อเปรียบเทียบปรับต่อไปค่ะ สำหรับการร้องเรียนรถตามกฎหมายว่าด้วยการขนส่งทางบกในช่วงเดียวกันมีจำนวน ห้าพันสองร้อย รายความผิดส่วนใหญ่คือขับรถประมาทหวาดเสียวจำนวน หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ รายได้เรียกตัวผู้กระทำผิดมาสอบสวนข้อเท็จจริงและเปรียบเทียบปรับแล้ว สี่พันสามร้อยเก้าสิบสอง รายคิดเป็นร้อยละ แปดสิบสี่จุดสี่หก ที่เหลืออยู่ระหว่างเรียกตัวมาสอบสวนความผิดเพื่อเปรียบเทียบปรับค่ะกรมการขนส่งทางบกยังได้มีการนำข้อมูลมาพิจารณาในการต่ออายุใบอนุญาตประกอบการขนส่งเพื่อที่จะลงโทษผู้ประกอบการอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาได้ระบุนะคะว่าขณะนี้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยารายงานลักษณะอากาศมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงปกคลุมบริเวณประเทศลาวและเวียดนามตอนบนลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆเป็นส่วนมากโดยมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ช่วงฮิตอัปเดตวันนี้นะคะเราจะไปติดตาม ไอ ยู ซี เอ็น ค่ะหวั่นผู้บริโภคปลานกแก้วจะมีการกระทบต่อระบบนิเวศนะคะพร้อมกับชี้ว่าปลานกแก้วเป็นตัวช่วยในการเติบโตของปะการังและเพิ่มปริมาณเม็ดทรายในทะเลได้ค่ะจากนั้นไปติดตามกันที่รูปแบบของโรงแรมฟองอากาศสุดแปลกที่ประเทศฝรั่งเศสจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรายละเอียดในช่วงฮิตอัปเดตค่ะ
นายเพชรมโนประวิตรรองหัวหน้ากลุ่มงานอนุรักษ์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้องค์กรระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือ ไอ ยู ซี เอ็น เปิดเผยว่าจากการสำรวจและเก็บข้อมูลตลาดร้านค้าปลาตามแนวชายฝั่งทะเลรวมทั้งในห้างค้าส่งขนาดใหญ่พบว่ามีการนำเอาปลานกแก้วมาขายกันเป็นจำนวนมากซึ่งอาจส่งผลต่อระบบนิเวศเนื่องจากปลานกแก้วถือเป็นปลาที่ช่วยรักษาระบบนิเวศในแหล่งปะการังที่ดีที่สุดในบรรดาสัตว์ทะเลทั้งหมด โดยนายเพชรเผยว่ามีการนำเอาปลานกแก้วมาขายกันจำนวนมากทั้งๆที่เดิมปลาชนิดนี้ไม่ได้อยู่ในความนิยมหรือเป็นเนื้อปลาที่รสชาติดีเหมาะสำหรับนำมาประกอบอาหารซึ่งจากการสอบถามไปยังห้างสรรพสินค้าส่งขนาดใหญ่แห่งหนึ่งระบุว่าปลานกแก้วที่วางขายมาจากการเพาะเลี้ยงโดยเอาลูกปลามาจากทะเลมาเพาะเลี้ยงจนมีขนาดที่สามารถนำออกมาขายได้ซึ่งการกระทำดังกล่าวส่งผลเสียต่อระบบนิเวศเป็นอย่างมาก ทั้งนี้เนื่องจากปลานกแก้วเป็นปลาที่อาศัยอยู่ในแนวปะการังกินสาหร่ายทะเลเป็นอาหารเป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดในช่วงเวลาที่ปะการังบอบช้ำจากการฟอกขาวและเวลาที่มีสาหร่ายมาปกคลุมเพราะปลานกแก้วจะช่วยกินสาหร่ายทำให้ตัวอ่อนของปะการังสามารถเติบโตได้อีกทั้งจากการวิจัยเก็บข้อมูลพบว่าปลานกแก้วแต่ละชนิดเฉลี่ยแล้วจะขับถ่ายออกมาเป็นทรายละเอียดถึงปีละ เก้าสิบ กิโลกรัมโดยเฉลี่ยซึ่งถือเป็นปริมาณเม็ดทรายในทะเลหมุนเวียนแร่ธาตุในปะการังรวมทั้งถ้ามองแบบลึกๆวิถีชีวิตของปลานกแก้วนั้นเป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งจากการขับถ่ายนั่นเอง อย่างไรก็ตามตนอยากให้หน่วยงานที่ดูแลเรื่องทรัพยากรชายฝั่งทะเลโดยเฉพาะกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งต้องออกมาให้ความรู้กับประชาชนเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้มากมิฉะนั้นแล้วในอนาคตอันใกล้หากมีการสร้างกระแสขึ้นมาให้กินปลานกแก้วก็จะเกิดปัญหากับระบบนิเวศในท้องทะเลมากยิ่งขึ้นครับ Bubble Hotel โรงแรมฟองอากาศอีกหนึ่งโรงแรมแปลกสุดน่ารักโปร่งใสใกล้ชิดธรรมชาติแบบ สามร้อยหกสิบ องศาให้บริการอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสออกแบบโดยปีแอร์ สเตฟานเน่ ดูมัส ขนาดห้องของ Bubble Hotel มีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ สี่ เมตร ความสูงจากเพดาน สาม เมตร ทุกห้องมีระบบแอร์ล็อกกันลม แต่ละ bubble จะตั้งอยู่บนพื้นที่ราบหรือตรงไหนพื้นที่ลาดเอียงก็จะเสริมด้วยท่อนไม้เพิ่มความมั่นคง การเดินทางมาพักที่โรงแรมแห่งนี้ทำได้เพียงการเดินเท้าเพราะทางเข้าเป็นถนนส่วนบุคคล แต่ละห้องของ Bubble Hotel แตกต่างหลากหลายไม่ซ้ำแบบโดยแขกที่มาพักสามารถเลือก Bubble ได้หลายประเภทมีทั้งแบบใสทั้งหมดและแบบใสเพียงครึ่งเดียวขึ้นอยู่ว่าต้องการความเป็นส่วนตัวแค่ไหนและแม้จะอยู่ท่ามกลางป่าเขาทางโรงแรมก็ได้จัดบริการเครื่องใช้ไฟฟ้าห้องอาบน้ำและสิ่งอำนวยความสะดวกไว้อย่างครบครันทีเดียวครับ
และเช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมท่านใดที่มีข้อเสนอแนะหรือต้องการแจ้งข้อมูลข่าวสาร สามารถติดต่อมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ ห้า สี่ ห้า ห้า และสามารถติดตามชมข่าวย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์และทาง Facebook ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างค่ะ วันนี้หมดเวลาของการรายงานข่าวแล้วดิฉันพร้อมทีมงานต้องลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ
ท่านสมาชิก hittv และ ซี ที เอช ลาดพร้าว ท่านสามารถรับชมช่องดิจิตอลทีวีครบทุกช่องได้ทางระบบอนาล็อกของ hittv และในระบบดิจิตอลของกล่องรับสัญญาณ ซี ที เอช ทั้งนี้ในปัจจุบันยังมีช่องดิจิตอลทีวีอีกจำนวนหนึ่งที่ยังไม่ได้ดำเนินการแพร่ภาพ ส่งผลให้ท่านสมาชิกจะยังไม่สามารถรับชมช่องต่างๆดังกล่าวได้ โดยท่านสมาชิกสามารถติดตามข่าวสารความคืบหน้าต่างๆเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage hittv โลกทั้งใบอยู่ในสายตาคุณ เรียนท่านสมาชิกเคเบิลทีวี hittv และสมาชิก ซี ที เอช ลาดพร้าว เรื่องการปรับผังรายการและจัดเรียงลำดับช่องรายการใหม่ ตามที่คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.ได้ประกาศหลักเกณฑ์การกำหนดหมวดหมู่และการจัดลำดับบริการโทรทัศน์ที่ไม่ใช้คลื่นความถี่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และผู้ได้รับอนุญาตให้บริการโทรทัศน์ที่ไม่ใช้คลื่นความถี่หรือเคเบิลทีวีต้องดำเนินการทดลองนำสัญญาณวิทยุโทรทัศน์จากโครงข่ายโทรทัศน์ภาคพื้นดินในระบบดิจิตอลมาเผยแพร่ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมา เพื่อให้เป็นไปตามประกาศหลักเกณฑ์ดังกล่าวทางบริษัทไฮเทคเคเบิลเทเลวิชั่นจำกัดหรือ hittv จึงจำเป็นต้องปรับผังรายการเพื่อนำช่องรายการทีวีดิจิตอลมาแพร่ภาพให้สมาชิกได้รับชมในระบบอนาล็อกซึ่งไม่ต้องติดตั้งกล่อง set-top box ซึ่งช่วงทดลองออกอากาศยังมีทีวีดิจิตอลหลายช่องรายการที่ยังไม่ได้ทดลองแพร่ภาพและมีหลายช่องรายการมีในผังรายการเดิมอยู่แล้วทางบริษัทจึงจำเป็นต้องปรับผังและจัดลำดับช่องรายการใหม่อีกครั้งภายในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้ ร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งผังรายการใหม่จะแจ้งให้สมาชิกทราบทางช่อง Hit Channel สำหรับสมาชิก hittv ที่รับชมระบบดิจิตอลผ่านกล่อง Set Top Box ซี ที เอช สมาชิกสามารถรับชมทีวีดิจิตอลได้ โดยสมาชิกต้องปิดกล่อง Set Top Box และเปิดกล่องอีกครั้ง เพื่อทำการบูตกล่อง Set Top Box ใหม่อีกครั้ง สมาชิกจะสามารถรับชมรายการทีวีดิจิตอลที่มีการทดลองแพร่ภาพ แล้วตามหมายเลขลำดับที่คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.กำหนดไว้ ส่วนสมาชิกที่ยังไม่ได้ติดตั้งกล่องดิจิตอลติดต่อขอรับกล่องดิจิตอลและสมัครแพ็กเกจเพื่อรับชมได้ที่สำนักงาน hittv หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ ห้า สี่ ห้า ห้า ซึ่งเราเปิดทำการทุกวัน สำหรับในส่วนของใบแจ้งหนี้ค่าบริการ ซี ที เอช สำหรับสมาชิกที่ติดกล่องดิจิตอลและได้รับเอกสารใบแจ้งหนี้จากบริษัท High Tech Cable Television จำกัด หรือ ซี ที เอช ลาดพร้าวแล้ว แต่ยังได้รับจากบริษัท ซี ที เอช Member จำกัดอีกหนึ่งฉบับ จึงขอแจ้งให้สมาชิกนำใบแจ้งหนี้ฉบับของ High Tech Cable Television จำกัด ไปชำระค่าบริการ ทั้งนี้เพื่อความสะดวกในการตรวจเช็คข้อมูลการชำระค่าบริการของสมาชิก หากสมาชิกมีปัญหาเรื่องใบแจ้งหนี้ ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ ห้า สี่ ห้า ห้า ทางบริษัทขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้การสนับสนุนและใช้บริการเคเบิลทีวีของ hittv และ ซี ที เอช ลาดพร้าวด้วยดีมาโดยตลอด หากมีปัญหาและไม่ได้รับความสะดวกหรือล่าช้าในการให้บริการทางบริษัทต้องขออภัยมาณที่นี้ครับ